Erst oder ernst เคยงงไหมคะว่าสองคำนี้เนี่ยเขียนคล้ายกันมาก ต่างกันแค่ n ตัวเดียว ว่าแต่ erst กับ ernst ต่างกันยังไง German One Minute วันนี้เรามีคำตอบค่ะ German One Minute ของเราในวันนี้อยากจะพาทุกคนมาดูความแตกต่างให้เห็นกันชัดๆ ระหว่างคำว่า erst กับ ernst คำว่า erst นั้นเราเคยคุยกันไปแล้ว หรือเราเคยพูดกันไปแล้ว ตอนที่ครูพูดถึงคำว่า erst กับ schon ที่แปลว่าเพิ่งจะหรือในอีก แต่ถ้าเราเติม n เข้าไปหนึ่งตัวกลายเป็น ernst ความหมายจะเปลี่ยนทันทีเลย กลายเป็นจริงจัง serious นะคะ เอาจริงเอาจัง อย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย ก็จะได้ยินคนพูดว่า Meinst du das ernst? เธอพูดจริงดิ เอาจริง serious นะ แบบนั้นหรือเปล่า หรืออาจจะเคยได้ยินสำนวนที่ว่า Meinst du das im Ernst นะคะ ทั้งสองตัวก็คือคุณ serious ไหมพูดเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริงใช่หรือเปล่า ส่วนคำว่า erst นั้นก็ให้ทุกคนกลับไปย้อนดูในคลิป erst กับ schon อีกที เพราะฉะนั้นเนี่ยคราวหน้าถ้าเจอคำว่า erst เพิ่งจะหรือในอีกกับ ernst ที่แปลว่าซีเรียสจริงจัง ทุกคนอย่างงงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการเขียนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการออกเสียง Es ist erst neun Uhr เพิ่งเก้าโมงเอง หรือ Meinst du das im Ernst? เอาจริงดิ เพิ่งเก้าโมงจริงๆเหรอ ซีเรียสหรือเปล่า เพราะฉะนั้นระวังให้ดี ใช้ครั้งหน้าต่อไปจะได้ไม่ผิด German One Minute วันนี้ฝากไว้เท่านี้ คลิปหน้าจะพามาดูเรื่องอะไรนั้น ฝากให้ติดตามกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย Tschüss เริ่มได้เลยเหรอ <laughs>
นะรอให้พี่แขกข้างหลังลงก่อน